ข้าวเหนียวดำมาเที่ยวครับอันนี้วัดมณีวงศ์มีสิ่งปลูกสร้างเยอะแยะครับสวยงามมากตั้งกล้องพร้อม สวยครับสวย พระนเรศวรมหาราชครับ สวยมากครับด้านหลัง ของท้าว เวสสุวรรณ ก็เป็นอีกจุดที่สวยของวัดครับเป็น สวยงามจริง สวยมากครับ กันวัด มณีวงศ์ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อครับ
ออกไหนเนี่ย
หลวงพ่อจรัญหลวงพ่อทอง
ทางออกทางนู้น
อ้าวไม่ใช่
นึกว่าน้ำโหเนื้อเท่านั้นเลยอ่ะ
เออ
แล้ว25 บาท 25 บาทจะคุ้มเหรอครับเนี่ย
มะยงชิดปั่นครับ ศูนย์อะไรนะ
ศูนย์อะไรเนี่ย
ภูมิรักธรรมชาติ ก็เข้าชมฟรีเรื่องของ
ปลาคาร์ฟด้วย
บ้านดิน กับปลาคาร์ฟสมทบทุนอาหารปลาตัวนี้ตัวใหญ่มาก ก็เดินทางมา ถึงที่หมาย ที่พักค่ำคืนนี้ ข้าวเหนียวดำนะนี่ครับภาชนะคู่ใจข้าวเหนียวดำ นี่ข้าวต้มมัด เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำกัน กลางเต็นท์ สมาชิกมาพร้อมครับ มากเลยพี่น้อย
อันนี้ซื้อมากลางสองครั้งเนี่ยซื้อมานานแล้ว
อ้าว
มีหลายหลัง
อ้าวเหรอ เนเจอร์ไฮเชือกนี่เรียกว่ากลางคืนนี่ ไม่มีสะดุด หัวทิ่มอย่างเดียว แป๊บเดียวสุก ทัวริ่งรุ่นเก่ารุ่นใหญ่เลยครับรุ่นใหญ่ จะฟินไปอีกแบบหนึ่ง อุปกรณ์ที่เอามาก็ครบ นี่เมนูไข่เจียวครับ มือทัวริ่ง นี่เราไม่รอกัน ต้องน้ำมันร้อนแล้วครับ ฮะ เอาเลย เฮ้ยจุดแล้ว หอมแล้ว มีสมาชิกมาเพิ่ม
ไม่ใช่ใครอื่น
รถกับข้าวเรามาแล้ว
ช้ากว่านี้อีกนิดนึง
เราจะไปแล้ว ครับขอต้อนรับ ศิลปินครับปีดาวครับปีดาวรถทัวริ่ง มีเตาแก๊สมาด้วยวันนี้
เป็นไง
เที่ยวที่แล้วก็มีไงจะพูดทำไมท่านไปไหนอ่ะ
ก็เอ้ยยังดีไปซื้อ
อ๋อไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเราจะปรุงกันสดๆนครนายกครับ
วันนี้
เมนูเด็ดที่
เมนูอะไรครับท่าน
วันนี้เราจะทำต้มยำ
ต้มยำไก่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นต้มน้ำก่อนนะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด
เดี๋ยว ต้มน้ำ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดไอ้ที่ถึงสีเหลืองๆนี่คือ
ก็คือมันเป็นจากตะไคร้
เป็นจากตะไคร้
ก็เปิดน้ำให้เดือดก่อน
เปิดน้ำเปิดไฟใส่พริกลงไป
เอาเปิดไฟให้เดือด บูนิดนึงเพราะว่าถ้าไม่กินเผ็ดก็ไม่ต้องตำละเอียดใช่แล้วก็มี
พริก แล้วก็ต้มน้ำให้เดือด
ใช่แล้วก็มีกระเทียมโขลกไปด้วย
กระเทียมด้วย
ซอสปรุงรสฝาเขียวเล็กน้อย
จำเป็นต้องฝาเขียวไหมครับ
ที่จะขาดไม่ได้หลังจากที่เราจะปรุงรสก็จะเป็น
นี่อะไรครับ
น้ำมะนาว
แล้วนะครับ
ใส่แล้วนะน่องไก่เราก็หั่นไม่ต้องหั่นแล้วครับเล็กล้างให้สะอาด
อ๋อคื อพอน้ำมันผุดๆแล้วถือว่าใช้ได้แล้วใส่เนื้อเนี่ยต้องใส่ทีหลังสุด
ใช่
เพื่อไม่ให้ มีกลิ่นคาวคอยเตรียมนะครับเตรียมเรื่องของวัตถุดิบบรรยากาศตอนนี้น้ำเดือดแล้ว
น้ำเดือดแล้วนะครับ
โอ้หอม
ไฟออกมา
นะมีกลิ่นมะกรูด
เราก็หรี่ไฟนิดนึงให้มัน
ตะไคร้ เบาไฟนะครับเบาไฟ
รสเพิ่ม
มีด้านนู้นให้กำลังใจนะนั่งด้านหลัง
เราจะปรุงรสเพิ่มนะอันนี้เป็นน้ำตาลนะ
ใส่น้ำตาลนะครับ น้ำตาลเนี่ยช่วยหวานเนี่ยจะไป
ตัด
ทำให้ลด
มันกลมกล่อมขึ้น
ความเค็มความเปรี้ยวความเผ็ด
ใช่แล้วเราก่อนไหมครับ
นุ่มละมุนสาธุ
โอเค
อันนี้เรา ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเราเดี๋ยวเราว่าโฆษณาให้
โอเค อ๋อนะเราก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับ
รสชาติ
กลาง
ที่เค็มไปแล้วเนี่ย เราแก้ไขยากนะครับ
ใช่ครับ
นี่เป็นเคล็ดลับของเชฟนะครับ ตอนนี้ต้มยำเราเดือดแล้วหลังจากเดือดแล้วก็จะมีฟอง
เพราะว่า
จากเครื่องปรุงของเรานี่แหละ
ใช่มันจะทำให้เป็น
มันจะไม่สวย
ฟองของคาวต้องตักออกนะครับแต่ถ้าเป็นฟองของหวานเนี่ยไว้กินได้อย่างเช่นต้มพวกอะไร
ต้มบวด
บวดถั่วขงถั่วเขียวเนี่ยพวกนี้ต้อง
อันนี้ปิดเลยนะครับ
ปิดไฟเลย
อันนี้คือส่วนที่ไม่ต้องใช้ความร้อนอะไรบ้างครับ
ไม่ต้องใช้ความ
ที่ผมเห็นนี่
ก็จะมีหอมต้นหอมนะต้นหอม
หอม ขึ้นช่าย
แล้วก็ขึ้นช่ายแล้วก็
ขึ้นช่าย หอมใหญ่
หอมใหญ่แล้วก็เขาเรียกอะไร ผักชี
ครับ แล้วที่เห็นในนั้นที่เหลือคือมะนาว
มะนาวเราก็จะบีบใส่ตอนที่ไฟมันอุ่นๆนิดนึง
อ๋อ ที่สำคัญ สำคัญเลยนะครับ ระหว่างเข้าตาไปก็น้ำลายไหลไปครับ
ถูกต้อง
มาตรฐานของอาหารคือการชิม อันนั้นไม่ใช่แล้วครับ
ที่ตักให้ดูว่าเป็นน่องแท้ๆ
อันนั้นเราจะกินแล้วฮะ น้ำลายไหลเลยผม
เครื่องเคียงของสมุนไพร
อันนี้คือเบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังวิธีที่เตรียมทุกอย่าง หั่นหอม หั่นมะนาว รวมทั้งเตรียม ในกล่องไว้ด้วยฮะ สุดท้ายเป็นอาหารมื้อที่อร่อยสำหรับทริปเรา เมนูที่สอง
ใช่ครับ
ผัดเครื่องใน
ผัดเครื่องในไก่
เดี๋ยวนะนี่เครื่องใน
ใช่
อันนี้อะไรฮะเนี่ย
กับผักดอกหอม
ผัดเครื่องในกับดอกหอม
นะฮะ
อ๋อ น้ำมันพืชนะครับ
น้ำมันพืชคลุก
น้ำมันทั่วไปอะไรก็ได้นะฮะน้ำมันหมูได้ไหม
ได้ น้ำมันหมูก็ได้โอ้โหเป็นไง
เครื่องใน คือทำสิ่งที่มันสุกยากอ่ะ เอาลงไปก่อน
ใช่ครับแล้วก็ใส่กระเทียมไปนิดนึงเพื่อดับคาว
กระเทียม
โขลกเบาๆ
อ๋อ กระเทียมเราจะใส่หลังจากที่สุกแล้ว
ไม่งั้น
ตอนนี้น้ำลายไหลแล้ว
เราก็จะใส่
น้ำมันหอย
น้ำตาลแล้วก็เครื่องปรุงรส
เครื่องปรุงรส
แล้วก็ผสมน้ำไปนิดนึง
เติมน้ำไปด้วยลงไปเลยครับ
เลย ดอก
สุดท้าย
ต้นดอก
คือใส่ผักลงไป อุปกรณ์ปรุงรสชาติที่หลังสุดเลย
ถูกต้องครับ ต้มยำตะไคร้
ต้มยำเมนูเด็ดดี
เอาทำมันใส่ด้วย
ทางนู้นพี่น้อยเขา ล่วงหน้าไปก่อนแล้ว เนี่ยฮะ เราค่อยๆกิน เราก็จะทีละนิดทีละนิด ขอบคุณมากครับ
ยำไข่
ขาว
ขาว
ลองชิมครับ ลองชิม
นะ
พี่น้อยไม่ลองสักร้อนสักถ้วยเหรอ
เป็นน้ำซุปอ่ะน้ำซุป
รสชาติโอเคเลยโอเคเลย ยอดเยี่ยม แล้วก็มีกาแฟแซม
ขอชิมสักแก้ว
ก่อนนอนอาจารย์ปรีดาได้มาสาธิต
ตามด้วยนม
วิธีการชงกาแฟ
เพิ่มความมัน เรื่องเยอะ
อธิบายไม่ถูกเนื่องจากว่า อะไร แต่ประเด็นก็คือ นมตาจำเป็นต้องตานี้ไหมฮะ
จำเป็นนี่ครับเพราะผมคนสมุทรปราการนมตามมะลิอยู่สมุทรปราการ
ไอ้นี้ไม่ทำอะไรฮะ มันก็นมเหมือนกันนะ
อันนี้เป็นเรียกอะไร
มันอ๋อ
หมักกาแฟเพิ่มไหม
ให้มันกลมกล่อมว่างั้นเถอะ การหุงข้าวแบบแคมปิ้ง ใส่มันเข้าไปด้วย หนึ่งข้อกว่าๆนิดนึง เดือดปุ๊บเราก็หลีบรรยากาศยามเช้า
ก็มีเช้าเมนูเช้าเป็นไข่ลวก
ครับดูสังเกตไข่ขาว
ยางมะตูมนิดๆ
แข็งแต่ ไม่ได้แข็งแบบสุกนะครับ เป็นยางมะตูม
อ๋อลูกใหม่พอดี
ต้มน้ำให้เดือดก่อน
ต้มน้ำให้เดือด
ใช่พอน้ำเดือดปุ๊บเราก็ล้างไข่
ล้างไข่อันนี้หรืออันนู้นใส่เกลือ
อันนี้ครับอันนี้ล้างไข่ใส่เกลือนิดนึง
ไม่ให้ติด
ไม่ให้ติดแล้วก็ ปิดพอน้ำเดือดปุ๊บปิด
นี่ท่ามกลาง บรรยากาศนะครับบรรยากาศตัวนี้
มาเอา
แดดออกประโยชน์นะครับแดด วิตามินดีนะ
อยู่ในนั้นน่ะ
เบื้องหลัง
ผักอะไรเอามาดิ
นี้จะทำทุกอย่างนะครับทุกเมนูแต่อยู่เบื้องหลัง อันนี้เราไม่ใช่ไม่มีหลังคาเราตั้งใจจะโดนแดดนะครับ
ก็อยากกิน
ใช่ใช่
หลังคาเรามีฮะ เช้าเนี่ยรับแดด ทุกเช้านะครับ ก็เป็นการ ทำให้เรามีภูมิต้านทานโดยธรรมชาติ หอมครับหอมน่าทานมากมีไข่เจียว แล้วก็มีไข่ลวก ไอ้ของผมอันนี้ใช่ไหมฟองนี้
ใช่
อันนี้เป็นครั้งแรกแล้วเนี่ย ที่กินไข่ลวก แล้วก็กินเลยอ่ะ
ใช่ แต่ได้
อร่อยใช่ได้ครับ ไม่ใช่ข้าวธรรมดานะแต่เราจะมีใส่เพิ่มรสชาติมัน จะหุงไปพร้อมๆกันสุกพร้อมกันนะครับ
ไข่ก็เป็นของที่นครนายก
ไอ้ไข่ไม่ต้องก็ได้